สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกนิกาเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับโดยการกดติดตาม ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเปิดโครงการก่อสร้างซุ้มประตูไทยเวียดนามอนุสรณ์เพื่อเป็นการรำลึกถึงชาวเวียดนามที่ได้อพยพลี้ภัยมายังประเทศไทยและก็จังหวัดหนองคายและเนื่องในโอกาสครบรอบ 46 ปีการสถาปนาทางการทูตครับ วันที่ 6 สิงหาคมเวลา 9:59 น.ณ บริเวณแยกถนนเวียดนามอนุสรณ์ซอยประปาในเขตเทศบาลเมืองหนองคายนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการก่อสร้างซุ้มประตูไทยเวียดนามอนุสรณ์ของชาวไทยเชื้อสายเวียดนามจังหวัดหนองคาย โดยมีนายจูดักยุงกงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามจังหวัดขอนแก่นราชอาณาจักรไทย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายกเทศมนตรีเมืองหนองคายชาวไทยเชื้อสายเวียดนามจังหวัดหนองคายอุดรธานีเลยสกลนครนครพนมและจังหวัดบึงกาฬร่วมในพิธีนะครับ นายถือศักดิ์ดินดักนายกสมาคมไทยเวียดนามจังหวัดหนองคายกล่าวว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2488 ระหว่างสงครามอินโดจีนชาวเวียดนามจำนวนมากได้อพยพหนีภัยสงครามเข้ามายังราชอาณาจักรไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2503 กาชาดสากลได้ประกาศให้ชาวเวียดนามอพยพกลับภูมิลำเนาโดยสมัครใจนะครับ ขณะเดียวกันก็ได้มีการร่วมสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงผู้อพยพชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในจังหวัดหนองคายโดยได้ร่วมกันผนึกกำลังและมอบทุนช่วยขุดค้นแปลงพื้นที่ป่ารกร้างให้เป็นถนนเพื่อเป็นอนุสรณ์และให้ชาวอำเภอเมืองหนองคายได้เดินทางไปมาหาสู่กันตั้งแต่ปากซอยประปาถึงหน้าวัดอรุณรังสีเพื่อให้เป็นที่รู้จักกันในนามถนนอนุสรณ์เวียดนามมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงผู้อพยพชาวเวียดนามสมาคมไทยเวียดนามจังหวัดหนองคายจึงได้มีการก่อสร้างซุ้มประตูไทยเวียดนามอนุสรณ์ในครั้งนี้ขึ้นและเนื่องในโอกาสครบรอบ 46 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
Kính thưa Ngài Tỉnh trưởng tỉnh Nọng Khai Môn Xịt Pha Sản Thaynawat. Kính thưa ông Trịnh Cao Sơn, Chủ tịch danh dự Hội người Việt Nam Toàn Thái. Kính thưa ông Lương Xuân Hòa, Chủ tịch, Ủy viên Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Chủ tịch Hội người Việt Nam tỉnh Udon Thani. Kính thưa ông Đinh Đắc Cử, Chủ tịch Hội người Thái gốc Việt tỉnh Nong Khai. Kính thưa các quý vị đại biểu và toàn thể hội nghị. Thay mặt Tổng lãnh sự quán, Tổng lãnh sự xin chân thành cảm ơn sự hiện diện đông đảo của quý vị khách quý đại diện cho chính quyền tỉnh.
ท่านนายกไทยเวียดนามหนองคาย หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนามและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมกับทุกท่านเปิดโครงการก่อสร้างซุ้มประตูไทยเวียดนามอนุสรณ์ ณ ถนนเวียดนามอนุสรณ์ เทศบาลเมืองหนองคายในวันนี้ ราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมาอย่างยาวนาน และได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อปี พ.ศ. 2519 ซึ่งนับเป็นเวลาถึง 46 ปี ทั้งสองประเทศได้เจริญสัมพันธไมตรีในฐานะมิตรประเทศที่ดีต่อกัน และยิ่งเวลาที่ผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะยิ่งทวีความใกล้ชิดมากขึ้น
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย Good News ทาง YouTube Channel และก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ หมดเวลาการนำเสนอข่าวแล้วครับ ผมมงคล กนิกาพร้อมด้วยทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ